มาต่อกันที่ชุมชนทั่วไทยกันบ้างครับ วันนี้จะพาผู้ชมไปดูความสำเร็จครับของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านลานไทรครับอยู่ที่ตำบลทุ่งขมิ้นอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาครับชาวบ้านที่นั่นรวมกลุ่มกันผลิตเต้าเจี้ยวและเครื่องแกงหรือว่าพริกแกงครับส่งขายในพื้นที่ภาคใต้ครับจนมีรายได้แต่ละปีครับมากกว่า สามแสน บาทเลยทีเดียวครับไปชมกันครับ
ทุกวันในช่วงบ่ายหลังจากกรีดยางพารา ชาวบ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านลานไทรหมู่ที่สอง ตำบลทุ่งขมิ้น อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา ต่างช่วยกันเตรียมวัตถุดิบสำหรับผลิตพริกแกงหรือเครื่องแกง เช่นพริกขี้หนูแห้ง หอม กระเทียม ตะไคร้ และขมิ้นสด ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักที่ขาดไม่ได้สำหรับพริกแกงปักใต้ พริกแกงหรือเครื่องแกงของวิสาหกิจชุมชนบ้านลานไทร มีจุดเด่นที่รสชาติความเป็นพริกแกงปักใต้แท้ๆจึงออกแนวจัดจ้านถูกปากลูกค้าในพื้นที่ รวมทั้งลูกค้าทั่วไปที่ชอบรสชาติของแกงปักใต้ พริกแกงของที่นี่มีทั้งพริกแกงส้มหรือพริกแกงเหลือง แกงกะทิ แกงกะทิเข้มข้น และแกงเผ็ด นอกจากรสชาติดีแล้ว กระบวนการผลิตเน้นความสะอาดและราคาที่ย่อมเยา
ในส่วนของกระบวนการผลิตเราเรารับรองได้ว่าในในเรื่องของการผลิตเนี่ยเราเน้นในเรื่องของความสะอาดเป็นหลัก แล้วก็ส่วนไหนวัตถุดิบตัวไหนที่ว่าที่ว่ามันมันเสียมันมันดูออกแล้วว่ามันมันไม่ดีเนี่ยเราจะไม่เอามาใช้ อ่าเรายึดถือยึดถือหลักที่ว่าเราผลิตเองเรากินเอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของของความสะอาดเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นหลักสำคัญของเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของรสชาติ เรา นิยมในในรสชาติของคนปากใต้ ถ้าใครที่ชอบชอบความจัดของรสชาติของแกงปักใต้ รับรองได้ว่าเครื่องแกงของของบ้านลานไทรเนี่ยไม่ผิดหวังครับ
ทำด้วยใจด้วยแต่ว่ารายได้ก็พอได้
อืมคือเป็นรายได้เสริมดี
ค่ะรายได้รายได้เสริม
ค่ะปกติเราใช้เวลาตอนไหนมาทำอะคะ
ตอนบ่าย
คือว่างจากงานประจำ
ค่ะ ก็ทุกคนก็กรีดยางตัดยางแล้วก็พอตอนบ่ายก็ มาทำ
ตลาดอัตราการเติบโตเนี่ยถือว่าสูงมากครับ เพราะว่าจากจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่เริ่มผลิตมาจนทั้งถึงตอนนี้เนี่ยยอดขายต่อปีตกปีนี้น่าจะเกิน สี่แสน ระยะเวลาเพียงแค่เพียงแค่ สอง ปีกว่าๆที่เราทำมา แล้ว การผลิตทุกเดือนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกๆเดือน ตกเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละประมาณ ห้าร้อย กิโล
นอกจากผลิตพริกแกงสำเร็จรูปแล้ว ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านลานไทรได้ผลิตเต้าเจี้ยวควบคู่กันไปด้วย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมของกลุ่มที่ทำมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และยังคงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีต่อเนื่อง
ของเราเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราไม่ใช้วัตถุกันเสีย เราไม่มีสารเคมีเจือปนตรงนี้ในส่วนของของการทำเต้าเจี้ยว และอีกอย่างหนึ่งที่ที่เป็นจุดเด่นของเราก็คือว่าความเข้มข้นความมันของน้ำเต้าเจี้ยว มันจะแตกต่างจากของที่ขายในท้องตลาดทั่วไป เพราะว่าในกระบวนการของการผลิตเราไม่ได้ไม่ได้คัดแยกเอาน้ำน้ำที่เกิดจากการหมักเอาไปทำสินค้าตัวอื่นที่เขาทำเต้าหู้ยี้ เราไม่ได้เอาไปตรงนั้น เราใช้น้ำตัวนี้ในการต้มต้มแล้วก็บรรจุขวดลงไปทำให้รสชาติของของเต้าเจี้ยวของเราเนี่ยมันมันมันเข้มข้นมันมันแล้วก็อุดมไปด้วยสารอาหารพวกโปรตีนตรงนี้
วิสาหกิจบ้านลานไทรได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากขึ้น โดยเน้นจุดขายอยู่ที่มีผลิตภัณฑ์อยู่สองชนิด คือเต้าเจี้ยว และพริกแกงสำเร็จรูป จนได้รับรางวัลวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับอำเภอ ของอำเภอนาหม่อมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ในจังหวัดสงขลาเนี่ยมีกลุ่มเครื่องแกงอยู่เยอะมากประมาณ สี่สิบ กว่ากลุ่มที่รวมกันเป็นภาคีเครือข่ายเครื่องแกงจังหวัดสงขลาของของของกลุ่มเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน สี่สิบ กว่ากลุ่มตรงนั้น แต่เราจัดอยู่ในกลุ่มหัวแถวของของ อ่าของภาคีเครื่องแกงตรงนี้นะครับ ก็ในเรื่องของของการแข่งขันเนี่ยก็ถือว่าสูงมากแต่เราเราไม่ไม่กลัวตรงนั้นเราเราถือว่าคุณภาพของเราเราดีรสชาติของเราอร่อยถูกปากขอเพียงแค่ว่าให้ใครได้ลองชิมเครื่องแกงของเราสักครั้งหนึ่งแล้วรับรองว่าจะติดใจครับ
กลุ่มนี้เป็นเป็น center ในการศึกษาดูงานในดูดูความพร้อมว่าเนี่ยว่าวิธีการของเราที่เราอยู่เนี่ยไม่ต้องไปดูงานไกลครับเพราะของเราเนี่ย ของดีมีอยู่แล้วในพื้นที่ก็ทุกคนเพื่อไม่ต้องเพิ่มต้นทุนในการไปศึกษาดูงานที่อื่นเลยมาดูว่าการบริหารจัดการกลุ่มเราการมองหาวัตถุดิบการผลิตวัตถุดิบหรือว่าการตลาดต่างๆเนี่ยกลไกในการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยทางส่วนราชการก็เป็นพี่เลี้ยงอยู่และก็ตัวนี้เป็นตัวหลักที่จะให้กลุ่มอื่นเข้ามาเสริมเติมเต็มและก็มาศึกษาดูงานเพื่อกลับไปพัฒนากลุ่มของตัวเองครับผม
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์เต้าเจี้ยวและพริกแกงสำเร็จรูปของวิสาหกิจชุมชนบ้านลานไทร ตำบลทุ่งขมิ้น อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา วางขายในตลาดและร้านค้าของชำทั้งในพื้นที่อำเภอนาหม่อมและจังหวัดต่างๆในภาคใต้ นอกจากนี้ทางกลุ่มยังเตรียมขยายผลิตภัณฑ์พริกแกงเขียวหวานและเครื่องแกงพะแนงเพื่อขยายกลุ่มลูกค้าและเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับสมาชิกในชุมชนได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น